อันนี้อะไร
ลิงมาโมเสส
อ่าลิงตัวนี้คือบีมสรุนยูเคยเลี้ยงก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละผมยกตัวอย่าง
ใช่ ตัวเนี้ยคือหายากมากเป็นนกแก้วที่เป็นพันธุ์หายากแด
อุ้ยเขาเป็นขนแดงเหรอ
เป็นนกแก้วแดคูล่าจะเป็นนกแก้วสายพันธุ์ที่
คล้ายๆกับอีกาเนาะ
ใช่หน้าเขาจะไม่มีขนมันก็เลยรู้สึกเหมือนเป็นแบบว่าแวมไพร์นิดนึง
แต่ห้องนี้สัตว์มันเยอะมากจริงๆคุณหินแล้วมันดูเป็นแบบโคตรเหมือนจริงอ่ะโดยเฉพาะ
เป็น museum เนาะ
เป็น museum อ่ะตัวนี้แพงสุดไหม
ใช่ตัวเนี้ยแพงสุดครับ
มีสองตัวในประเทศเหรอ
ประมาณ สองสาม ตัวเท่าเท่าที่คนในวงที่รู้จักอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่สามารถที่จะเอาเข้ามาอีกได้แล้ว
เท่าไหร่
ก็เอาประมาณสาม
บอกเมียไปเท่าไหร่
บอกเมียไปแบบว่าแสนนึง
อาณาจักรบอยภิษณุ นี่สวัสดีครับสวัสดีครับชาว Bradboy ฮะตามสัญญาเฮ้ยอยู่ทางนี้สวัสดีครับแดแด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คลิปนี้เหมือนที่ผมได้บอกไปตอนที่เราไป
ครับ
renovate บ้านตรงซอยปรีดีพนมยงค์แล้วก็ได้มีโอกาสคุยกับเจ้าคุณเจ้าพ่อ renovate ไว้ว่าอยากมาดูเป็น hobby นะ
เป็น hobby
ถือว่าเป็น hobby แล้วตอนนี้พัฒนามาเป็นแบบแกลเลอรี่
เป็น อ่าเป็นแกลเลอรี่ดีกว่า
แกลเลอรี่ดีกว่าขายหรือเปล่าไม่รู้นะฮะวันนี้จะมาคุยกับเขาเพราะว่า
ครับผม
hobby เนี้ยน่าสนใจมากเพราะว่าผมยังไม่เคยเห็นใครที่รู้จักนะแล้วก็ในเราอาจจะไม่ไม่ไม่ได้สนใจทางนี้มั้งเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราไม่เคยเห็นผ่านตามาก่อน
พี่ไม่ค่อยรักสัตว์ไง
พี่รักสัตว์ที่มันมีชีวิต
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
มาเข้ามาดูดีกว่านะฮะสัตว์สตัฟฟ์ของเราคือจริงๆผมเห็นในตัวนู้นตัว
นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศตัวนั้นนะเห็นละตอนที่คุณเปิดบ้าน
อ่าเมื่อก่อนมัน
สองปีที่แล้ว
มันเคยมีบ้างแล้วตอนหลังๆเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันแบบเกินมือเกินเลยหลุดหลุดมาอะไรเงี้ยเพราะว่าพวกเนี้ยมันเรียกเพื่อน
อืม อืม อ่า
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนพี่มีนาฬิกามีเรือนหนึ่งแล้วปุ๊บ
อ่า
ไอ้พวกกล่องที่พี่ซื้อมา
ก็คอลเลกชันมันก็อยากจะมีเพิ
อ่ามัน่มันมีให้ใส่หลายอันเราก็ต้องซื้อมันมันโบอะไรเงี้ย
ม จุดเริ่มต้นคือจากนกกระจอกเทศตัวนั้น
นกกระจอกเทศคือเริ่มต้นเนี่ยเกิดจากการที่เราไปทำบ้านแล้วมีลูกค้ามีแล้วเราเราเราก็เอ้ยลองซื้อดูติดมือแล้วมันก็ไหลๆเข้ามาแล้วก็เริ่มศึกษาแล้วพอดีช่วงนั้นโควิดด้วยครับสองปีที่แล้วโควิดเราก็มีเวลาว่างแล้วก็ศึกษา
อ่า อ่า อืม
study ลองทำบ้างศึกษาบ้างสะสมบ้าง collector บ้างนะครับพี่ก็ก็เกิดออกมาเป็นลักษณะแบบนี้
อืม แล้วบ้านลูกค้าที่เขาเลี้ยงไว้อะเยอะไหมที่ไม่ใช่เขาเลี้ยงดิเขาที่สะสมไว้มันเยอะไหม
อ๋อไม่เยอะเท่าเราละปัจจุบันเนี่ย
โอ้ยคุณคุณไปแซงเขาไปแล้วเหรอ
ใช่เราแซงแล้วครับพี่แล้วพอไล่เรียงมามันก็ลามลามลามมาแล้วก็มีการแบบขยายส่วนของบ้านออกไปเพื่อเก็บอะไรเงี้ย
เออ อ่า
มันก็เหมือน retreat นะคนบางคนได้นั่งส่องพระเวลาเครียดจากงานมานั่งส่องพระมีความสุข
อ่าฮะ บางก็อย่างพี่มีความสุขกับการต่อกันดั้ม
อ่า
มันก็เหมือนมีการมาประกงประกอบมีสมาธิกับมัน
ใช่ใช่ใช่คือทำให้เราผ่อนคลายไปกับอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้เวลาเราได้มาแล้วก็มาดูโอ้โหมันก็มีความสุขนะคือปกติผมเป็นคนชอบสัตว์ผมไปเที่ยวสวนสัตว์ไปทุกประเทศที่ไปผมต้องไปสวนสัตว์ก่อนแต่ก่อนเราเข้าไปดู museum ครับพี่เราก็ชอบเวลาไปดูแบบว่า
อืม
National Museum แล้วก็เห็นการสตาฟสัตว์อะไรเงี้ยแต่เราแค่กลัวเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยมัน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 ไปดูทุกครั้งก็สนุกแต่ว่าจะเอามาอยู่กับบ้านเนี่ยมันรู้สึกมีความกลัวเหมือนที่พี่บอกเลยแบบเอ้ยมันมีความแบบมันรู้สึกผิดไหมเพราะเราก็เป็นคนดีพุทธจ๋ามากเออห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทีเนี้ยเราจนเรามาหาเขาเรียกว่าทางทางออกของจิตใจได้ว่าทำอย่างไรให้เขาอยู่กับบ้านแล้วแล้วแล้วมันพอดีกันอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่า จุดตรงกลาง อืม ไม่ผิดเรื่องของ
ไม่ผิดความรู้สึกของเรา
ความรู้สึกของเราด้วยตอนนี้กลายเป็นเยอะมากจริงๆนะมูลค่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยถามเขาว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเท่าไหร่
ใช่ครับ โอ้โหพี่เมียตามมาบีบคอ
เราก็ค่อย เออ
เพราะว่าเวลาได้มาเหมือนเราไงเราบอกเราบอกเสี้ยวนึง
เออ มันไม่ได้บอกราคาเต็มหรอก
ใช่เราไม่บอกเต็ม
ก็เป็นบอกราคาส่วนลดที่มันพอจะเป็นไปได้
ใช่ครับ อ่าบอกราคาที่ไม่มีประเด็นในครอบครัว
อ่าจะได้ต่อยอดไปตัวอื่นๆได้
อ่า ใช่ใช่
ก็มาที่นี่ดีกว่าฮะตัวแรกของเราสตาฟได้เหมือนมาก
ครับผมขยับได้ด้วย
คุณอะไร
อองตวน
คุณอองตวนคุณอองอองอองเทรเนี่ยเขาได้
อองตวน เขาถึงอายุไข
ถึงอายุขัยไปแล้วก็เป็นได้อองตวนมาเป็นหนูแฮมสเตอร์
ครับผม ใช่เป็นหนูแฮมสเตอร์จริงๆเลี้ยงมาหลายปีนะครับพี่ห้าห้าปีแล้วแล้วก็สุขภาพเขาก็ดีมากเพราะว่าคือจริงๆหนูแฮมสเตอร์พี่รู้ป่าวว่าเขาเสียชีวิตเพราะอะไรตามตามฟันเขายาวคือเวคือเวลาเขาใช่เวลาเขาอยู่ตามธรรมชาติครับฟันเขาจะงอกมาเรื่อยๆคือคือสัตว์ฟันแทะเขาจะมี
อืม อืม เพราะอะไร แล้วเขาจะขบฟันตัวเองเหรอ อ่า
defect ที่ให้ฟันเขายื่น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 มาเรื่อยจนเขากินข้าวไม่ได้
อ่า
แล้วเขาก็จะตายตามธรรมชาติประมาณห้าปีแต่คุณอองตวนเนี่ยเกินละเพราะว่าผมพาไปทำฟัน
โอ้ ย อ่า
<laughs> อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงเหรอ
จริงพาไปตัดฟันฮะพอตัดฟันปุ๊บเขาก็จะขบได้เขาก็กินแล้วเขาก็อยู่ได้ต่อเอออันเนี้ยอันเนี้ยหกปีกว่าแล้วเขาไปตัดทำฟันมาสามรอบแล้ว
อ๋อ หุยงั้นแสดงว่ามาอยู่กับคุณเนี่ยอายุยืนกว่าอยู่ตามธรรมชาติอีกนะ
ใช่ บอกแล้วผมคนรักสัตว์
เออแล้วนี่เตรียมตัวสตาฟเขาไหม
เออ เออ เอ่อต้องบอกว่ามันมันแล้วแต่แล้วแต่ความรู้สึกของคนเนาะอย่างอย่างอย่างถ้าเป็นน้องหมาเนี่ยมีบางคนเขาทำนะครับเขาบางทีเขาเก็บไว้เป็นความทรงจำแล้วก็อยากให้อยู่กับเราแต่อย่างอย่างน้องหมามันสนิทมากผมทำใจไม่ได้
อืม ไม่ได้เหมือนเขาอยู่กับเราตลอดเวลา
ใช่ก็เลยก็เลยใช่ก็เลยทำพิธีตามพี่อยากดูว่าพี่ถือแบบนึง
ไม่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 อยาก
ไม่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 มันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมเอาให้ดูเนี่ยเนี่ยผมเก็บนี่นี่นี่เก็บอองเทไว้อย่างนี้
อันนี้คืออะไรอะครับ
เป็นเรซินครับ
ไม่ไม่ข้างในเป็นกระดูกเหรอครับ
กระดูกชิ้นหนึ่งใช่
กระดูกชิ้นหนึ่งของเท
ใช่ครับ
โอ้น่ารักดูสิฮะอันนี้คือที่ที่ระลึกสำหรับเก็บไว้เอ้ยดีนะไอเดียดีมากเลย
อองเทอยากออก Bradboy ครับอันนี้อ่า
อ่า <laughs> อ่ะมาดูกันที่ผลงานของคุณสัตว์สตาฟพวกนี้ภาษาทางการเขาเรียกว่าอะไร
ครับ อ่าจริงๆฝรั่งเขาใช้คำว่า taxidermy
Taxidermy
อ่าเหมือนแท็กซี่ที่เราขึ้นอ่ะแล้วก็ dummy มันแปลว่าทำให้เหมือนยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ของบ้านเราเนี่ยเวลาที่เขาเอามาเขาจะเรียกคำว่า
อ่ะฮะ
stuff stuff ก็คือเหมือนทำให้มันแบบแข็งใช่อะไรเงี้ยถ้าเกิดไป
ให้มันแข็ง
search Google stuff จะไม่เจอเลย
สัตว์แบบนี้ taxidermy เนี่ยมีสองแบบถูกไหม
ครับ ใช่
แบบแรกคือ
แบบแรกคือแบบสกูสกูก็จะเป็นพวกงานกระดูกอย่างเงี้ยครับอ่าใช่
งานกระดูกอย่างนี้นะฮะอย่างนี้อย่างนี้
แล้วก็จะเป็นพวกงาน stuff ก็จะเป็นพวกที่มีขนอะไรเงี้ย
ตับ เขาเรียกว่า
ก็เป็นเป็น taxidermy อย่างเงี้ยครับ
taxidermy
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ในตอนที่เขาเสียชีวิตคือบางตัวตายตามธรรมชาติแบบกัดกันอะไรเงี้ยตายมันไม่สมบูรณ์แล้วก็แล้วก็เอาเป็นโครงกระดูก
อ่า อ่าอ่าอ่า เอามาเป็นโครงกระดูกแทนแต่ถ้าตัวไหนที่สมบูรณ์
ใช่ ก็จะเป็นอย่างนี้
ไม่เมื่อกี้คุยกับคุณหินไว้เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันมองได้สองแบบนะบางทีเนี่ยอย่าคิดว่า การที่เอาสัตว์มาทำให้ยังคงอยู่เนี่ยเป็นการฆ่าเขาเพื่อที่จะเอามาทำโดยโดยส่วนใหญ่นะมันตายโดยธรรมชาติสิ้นอายุขัยแล้วไม่รู้จะเอาซากไปทำอะไรถูกไหม
อือหือ ใช่ ใช่ใช่
ถึงเอากลับมาสตาร์ฟ
คือต้องบอกอย่างนี้เฮียว่าปกติอ่ะคนชอบคิดว่าเฮ้ยไปฆ่ามันมาเพื่อสตัฟฟ์เลยในความเป็นจริงมันมันไม่ make sense เลยเพราะว่าอย่างอย่างผมยกตัวอย่างว่านกแก้วมาคอ
อ่าฮะ
อ่าอย่างนกแก้วมาคออย่างเงี้ยตัวนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะเวลามีชีวิตอยู่ตัวหนึ่งอ่ะบูโกห้าหกหมื่นแต่พอมาทำสตัฟฟ์ขายตัวหนึ่งราคาอยู่ประมาณสองหมื่นห้าสามหมื่นมันมันไม่ make sense อยู่แล้ว
โอ้มันไม่ make sense ที่จะเอามาทำเป็นธุรกิจอยู่แล้วเพราะตัว
ใช่ใช่
life เขามีค่ามากกว่า
ใช่ตัวมีชีวิตมีค่ามากกว่ามันก็เหมือนกับการที่ยังเก็บให้ได้ประโยชน์สูงสุด
อืม
ผมว่ามันเหมือนมันเหมือนลักษณะเหมือนอาจารย์ใหญ่อ่ะ
อืมอืม
เออเหมือนเขาตายแล้วแทนที่ไปฝังมันก็มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
อ่า
เออก็เอามาทำให้มันแบบเป็นของเป็นของประดับตกแต่งหรืออะไรก็แต่โดย
อ่า
concept แบบผมอะทำบุญให้ทุกตัวนะอันนี้เรื่องจริงเลยเวลาแบบใช่เพราะว่าผมว่า
อ่า เรื่องจริงเลยใช่ไหมก่อนเอาเข้าบ้านตักบาตรเหรอ
ก็ก็ทำบุญแล้วก็อุทิศให้เขาทำบุญแบบอะไรก็ได้เกี่ยวกับบริจาคเรื่องของแบบว่า
สังฆทาน อ่า
donation ให้กับมูลนิธิสัตว์นู่นนี่นั่นเลยครับ
อืม
ก็เป็นการทำบุญที่เอาซากเขาครั้งสุดท้ายอะไรเงี้ย
อืม อืมตัวนี้คือจิ้งจอกเอ้ยเราเคยเห็นแล้วนี่ตัวนี้เคยอยู่ทางนู้น
ใช่ใช่ตัวนี้ย้ายมา Darwin Fox ครับก็เป็นจิ้งจอกคือส่วนใหญ่เราพยายามจะไม่ไม่เอาสัตว์ที่มันผิดกฎหมายเลย
อืม
ครับสัตว์ไม่ผิดกฎหมายแรกๆเลยไม่ต้องไปคิดอะไรมากอย่าเอาสัตว์ไทย
คือสัตว์ไทยจะถูกสงวนซะเยอะ
ใช่มันมีสงวนเยอะแล้วบางทีอ่ะเราใช่แล้วมันเปลี่ยนเปลี่ยนบ่อยนะประมาณห้าปีเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่บางทีเราศึกษาไม่ทัน
อืม ขึ้นทะเบียน อ่าก็เลี่ยงไปเลยดีกว่า
ครับเออ เลี่ยงไปเลยดีกว่าเออ
เลี่ยงคือสัตว์แต่ทุกตัวนี้แสดงว่าเป็นของต่างประเทศนำเข้าแบบถูกกฎหมาย
ใช่ครับใช่ใช่
อ่าอันนี้คืออะไรจระเข้แน่ๆเลยตัวนี้คือหัวมันจริงๆหรอหรือว่าเป็นเรซินปกติเหรอ
จระเข้ครับ ใช่หัว หัวจริงแต่แต่จระเข้เนี่ยต้องบอกว่าหาง่ายมากเพราะว่าตอนนี้เป็นสัตว์เศรษฐกิจอันเนี้ยซื้อจากฟาร์มได้เลยครับคือคือจระเข้ในความเป็นจริงเขาก็ถูกแบบไอ้นี่ทุกวันอยู่แล้วเหมือนไก่เหมือนอะไรเลยฮะแล้วก็ส่งออกอะไรเงี้ยอย่างพวกข้างบนพวกเนี้ยก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจกวางลูซ่า
อ๋อ เออ อันนี้เป็นฝั่งแอฟริกา
เอ่อจริงๆลูซ่าเป็นของยุโรปแต่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเลี้ยงในไทยนะครับมันก็จะเป็นเอ่อสัตว์เศรษฐกิจที่เขาเอาเขาเอาอะไรเนี่ยไปไปทำพวกอย่างกัวซาก็ใช้
อ่าฮะ อ่าฮะ
เออเนื้อก็ขายยุโรปอะไรเงี้ยครับอืม
อ่าอ่าอ่าก็คือปริมาณเขาเยอะ
ปริมาณเยอะบางอย่างถูกบรรจุเป็นสัตว์เศรษฐกิจก็จะก็จะเก็บได้ง่ายใช่เหมือนนกกระจอกเทศที่ที่เฮียเคยเห็นฝั่งนู้นครับ
ก็จะสามารถเก็บได้ง่าย อ่าก็เก็บได้ง่ายเหมือนกันอันนี้เราเห็นแล้วอันนี้เอาไปหลอกเพิ่มมูลค่าที่บ้านหลังนู้นมา
อ่าเห็นแล้ว ใช่
แล้วก็พอเขาย้ายเข้าปุ๊บก็ยกกลับ
ยกกลับใช่คือด้วยความที่เราทำตกแต่งภายในด้วยแล้วก็เอาไปใช้แบบว่าจัดพงจัดพ็อปให้มันมีอะไรที่มันแบบ
เออ อ่า
พิเศษนิดนึงครับ
ฝั่งนี้ก็อันนี้เป็นนกกระจอกเทศที่ถูกสตาร์ฟนะไอตัวนู้นมีแต่โครงเว้ย
เออจริงๆเขาเรียกว่าเป็นนกเรียวเป็นนกในตระกูลนกกระจอกเทศเนี่ยแหละพี่แต่ว่าไม่ใช่นกกระจอกเทศเป็นเป็นนกของอเมริกาใต้ขนมันจะฟูกว่าอืมจับได้จับได้ครับคือปกติแต่ก่อนนะเขามันเริ่มต้นจากการที่แบบสตาร์ไว้เป็นกรณีศึกษาก็จะมีแบบว่าพวกนี้ก็จะเป็นพวกนกเลี้ยงต่างๆที่เขาเสียชีวิตอย่างเงี้ยครับเราก็ไปขอซื้อสร้างจากเขามา
แต่ไม่ใช่กระจอกเทศ จับได้นี่จับได้เหรอ เนี่ยยังเหมือนมากๆอยู่เลยอ่ะอันนี้อะไร
ลิงมาโมเสส
อ่าลิงตัวนี้คือบีมสรุยูเคยเลี้ยงก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละของเขา
ใช่เนี่ย เนี่ยผมผมยกตัวอย่าง ยังไม่ใช่
ไปของพี่บีมาเหรอ
ไม่ใช่อย่าง marmoset ปกติเวลาเขาเลี้ยงกันอ่ะเขาซื้อกันตัวหนึ่งก็หกหมื่นเนาะเอเวอเรสประมาณหกหมื่นแต่พอเสียชีวิตเป็นสตัฟฟ์ก็หมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อืมเพราะฉะนั้นไอการที่ไปฆ่าเขาเพื่อมาสตัฟฟ์นี่คือแบบโอ้โหเลิกคิดได้เลยใช่ใช่
อ๋อ เลิกตัดตัดทิ้งไปได้เลยเพราะว่ามันไม่มีมูลค่าเท่ากับตัวที่มีชีวิต
ใช่คืออย่างนี้บางอย่างอย่างคนเลี้ยงพอตายเสร็จปุ๊บเขาก็จะรู้ว่าว่าเขาก็จะนำเสนอช่างสตัฟฟ์เงี้ยครับก็จะซื้อมาแบบซื้อซื้อซากมาแบบหกเจ็ดพันอะไรเงี้ยแทนที่จะไปฝังก็เอามาเอามาทำอะไรเงี้ย
อืม แล้วก็นี่เป็นส่วนของนก
นี่ไฮไลท์เลยตัวเนี้ยอันนี้ได้ได้ได้มาจากศิลปินเป็นศิลปินเพื่อนผมอยู่เชียงใหม่เขาทำแบบมันมันมันทำยากมากเลยนะพี่คือมันต้องไปหารังต่ออ่ารังต่อที่ต่อทิ้งรังแล้วอืมแล้วมันจะได้ฟอร์มของรังต่อมาเพราะปกติอะถ้าคนไปไล่ต่อพวกเผาหรืออะไรมันจะพังถูกไหมครับอันนี้ต่อทิ้งรังมันก็จะได้ฟอร์มของรังต่อมา
หาแล้วยังไงวะ อืม อ่า อ่าอ่าอ่า แล้วก็ต้องไปเก็บมา
ใช่แล้วก็ทำสตัฟฟ์นกอะมาแปะตัวเนี้ยคือหายากมากเป็นนกแก้วที่ที่เป็นพันธุ์หายากเป็นแด
อุ้ยเขาเป็นขนแดงเหรอ
เป็นเป็นนกแก้วแดคูล่าจะเป็นนกแก้วสายพันธุ์ที่
คล้ายๆกับอีกาเนาะ
ใช่ใช่หน้าเขาจะไม่มีขนมันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเป็นแบบว่าแวมไพร์นิดนึง
ก็คือไอ้ตัวนี้แหละที่ถ้าบินข้ามบ้านใครหลังนั้นจะมีคนตาย
อันนั้นนกแสก
เอาเหรอคนละอันกัน
คนละอันกัน
ไปดู taxi driver กันดีกว่าไอ้
ครับผม อันนั้นคนขับรถรถแท็กซี่ Taxidermy ครับผม
แท็กซี่เลยนะ Taxidermy taxi driver อะไรวะ แอบนี่เลยครับผม Taxidermy House นั่นเองนะครับนี่เขาทำมาเป็นแกลเลอรี่ของเขาอยู่ตรงนี้เลย
ครับผม
เฮ้ยยีราฟเหรอ
ใช่อย่างยีราฟนี่ก็ต้องไปลงทะเบียนนี่ลงทะเบียนเรียบร้อยละ
ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้เป็นเป็นเข้าจากไหนเซา
ใช่ครับ จริงๆก็เป็นใช่นำนำนำเข้ามาจากนั้นแล้วก็ลงทะเบียนครอบครองคือเหมือนเขาจะเพิ่งปิดไปเมื่อเดือนที่แล้วครับอันนี้เราก็ให้ช่างพวกช่างสตาฟเขาไปลงให้
น่ารักมากเข้ามาดูแกลเลอรี่โชคดีที่ทีมงานเรามาน้อยเพราะว่าข้างในเล็กมาก
เล็กมาก
แต่เต็มไปด้วยคุณภาพมาดิทานทันทานอยากจะบอกเพราะเมื่อกี้ได้เข้ามาดูแล้วว่ามีอยู่หนึ่งตัวที่มูลค่าสูงเดี๋ยวจะมาบอกกันแต่ห้องนี้สัตว์มันเยอะมากจริงๆคุณหินแล้วมันดูเป็นแบบโคตรเหมือนจริงอ่ะโดยเฉพาะ
อืม อ่ะ เป็น museum เนาะ
เป็น museum อ่ะเป็นเหมือน museum เป็นเหมือนแบบ
คือ feel ที่
จุลศิษย์อะไรเขาเรียกว่าแบบ อะไร
Night at the Museum เออคือ
เออ
feel ที่อยากจะได้คืออย่างนั้นแล้วคือบางทีเรามานั่งทำงานกลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆมานั่งอยู่ในห้องเนี้ยโอ้เหมือนเราแบบผมได้ไป museum ทุกวันอะไรเงี้ย
อ่าอันนี้คือตัวไหนนี่ตัวอะไรนี่มันเหมือนเป็น
Wildebeest อ่า wildebeest เนี่ยถ้าเกิดเคยเห็นพี่เคยดูสารคดีที่มันข้ามแม่น้ำข้ามแม่น้ำแล้วก็จระเข้งับปั๊บ
อ่าก็คือตัวนี้เลยเฮ้ยตัวจริงมันใหญ่มากเลยนะเว้ย
ใช่ใช่ ใช่คือตัวนี้เลย ใช่ตัวจริงมันใหญ่มากแต่ถ้าเกิดเราดูในแอฟริกานะครับมันจะเป็น wildebeest ที่ที่เป็นลักษณะผอมๆมันนั่นคืออยู่ตามธรรมชาติ
อ่าฮะ
แต่ตัวเนี้ยผมคิดว่าน่าจะได้มาจากสวนสัตว์เพราะว่ามันเป็นงานงานนำเข้ามาเออมันก็จะเป็น blue wildebeest คนละแบบกันนะอันไอที่พี่เห็นในสารคดีคือ black wildebeest มันจะสีดำอ่าอันนี้จะเป็น
อ่าฮะ
blue มันก็จะเป็นสีแบบออกแบบครีมครีมนิดนึงอะไรเงี้ย
นี่คุณก็รู้จักสัตว์ทุกตัวเลยสัตว์ทั้งหลายที่อยู่บนโลกใบนี้คุณก็ต้องไปศึกษาเขาว่าเขาเป็นสายพันธุ์อะไร
ใช่มัน เออมันใช่มันสนุกพี่มันก็สนุกแบบว่าเฮ้ยมันมีมันมีสายพันธุ์ใช่
เป็นหนังสือเปิดหนังสือไหมหรือว่าเปิด Google อ่ะ
เปิด Google เอาแล้วพอเราได้เห็นของจริงเงี้ยได้เรียนรู้จากของจริงเงี้ยเราก็จำได้อืมเวลาไปเที่ยวเราก็จะสนุกอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ
เออ น้องน้องผมเรียนสัตวแพทย์ยังมาบอกเฮ้ยพี่ที่มหาลัยยังไม่มีเยอะเท่านี้เลย
จริงว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะนี่ตัวอะไรตัวตัว
อืม
หน้า
ตัวตัวมันเป็นเหมือนเหมือนตัวมาเทนนะครับก็จะเป็น
แล้วไอ้ตัวนี้ก็เห็นบ่อยเนาะในการ์ตูนเขาจะชอบไปทำการ์ตูนด้วยตัวเร็วๆหน่อยตัวนี้จะปุ๊บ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 
ใช่ ใช่ใช่ อ่าอ่าเอ้ยเหมือนเหมือน
เหมือนไหม
เหมือนเหมือนแสดงเหมือนมาเทนมาเทน
ชื่ออะไรนะ มาเทนมาเทน
ครับ อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันลักษณะนี้
ใช่ใช่ นี่ตัวนี้ผมนำเสนอเลยชีต้า
ตัวนี้แพงสุดไหม
ใช่ตัวเนี้ยแพงสุดอืม
ตัวนี้ที่บอกว่าในห้องนี้มีตัวไหนที่แบบแพงสุดและหายากสุดก็คือเสือชีต้าตัวนี้
เสือชีต้าใช่ครับคือตอนนี้ผมว่าความยากคือมันนำเข้ามาไม่ได้แล้วตัวนี้มันเป็นของเก่าที่เราก็เปลี่ยนมือ
อืม
trade กันไป trade กันมาที่สำคัญคือมันมีใบด้วยอ่ามันมีใบนำเข้าถูกกฎหมายแล้วก็ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยละ
อ่า อ่า อ่า
ครับมันก็จะ
มีสองตัวในประเทศเหรอ
ประมาณ สองสาม ตัวเท่าเท่าที่คนในวงที่รู้จักอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่สามารถที่จะเอาเข้ามาอีกได้แล้ว
โอ้ เออ
อืมมันก็จะได้พวกแบบอาจจะมีพวกงานถ่ายแฟชั่นโฆษณาอะไรเงี้ยฮะมันก็ถือว่าแบบมันก็เป็นการลงทุนอีกแบบหนึ่ง
เท่าไหร่
ก็เอาประมาณสามประมาณนะครับเออประมาณนั้นแหละจำไม่ได้ประมาณ
สามแสน บอกเมียเท่าไหร่
บอกเมียไปแบบว่าแสนหนึ่ง เออ
สามแสนแต่คืนทุนหมดแล้วนะเอาไปเข้าไปโฆษณามาใช่ไหม
ประมาณนั้น คือคือเวลางานโฆษณาเขาไปฉาเออไปเช่าไปถ่ายอย่างเงี้ยยังมีกองหนังไปถ่ายวันหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทเช่าทีก็สามวันอะไรเงี้ยเออ
ก็ได้มาสามสี่หมื่นอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่อย่างข้างบนนี้พี่น่าจะเคยเห็นอยู่แล้วนะทั่วๆไปมันก็จะเป็น
เราจะเข้าใจว่าเป็นพวกตระกูลลากวาง
กวาง อืมพวกฝั่งซ้ายสองตัวนี้เป็นแพะเป็นชามัวถัดมาฝั่งนี้เป็นแอฟริกานี่เป็นสปริงบอก
บิงบอก
ครับเขาก็จะเนี่ยเขาเขาเขาจะมีเอกลักษณ์แต่ละตัวที่มันไม่เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นโรเดียเป็นกวางกวางทั่วไปกวางยุโรปทั่วไป
เออ ดูดิเขาเขาเขาไม่เหมือนกันเนาะเขาก็แตกต่างแล้วจริงๆหน้าตาเขาแตกต่างเลยนะเว้ยถ้าถ้าดูถ้าดูเจาะลึกเข้าไปตรงเนี้ยเรื่องของโครงกระดูกของหน้าเขาอะไรเงี้ยมันก็เหมือนได้ศึกษาเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่คือคือถ้าเกิดเราค่อยๆศึกษาบางทีดูใน YouTube ดูอะไรเงี้ยพอดูของจริงมันสนุกมากเลยพี่
เออเพลินมากเลยอ่ะ
แล้วแล้วเราจะจำได้เวลาไปเที่ยวสวนสัตว์ไปอะไรเงี้ยเราก็จะจำได้เวลาไปซาฟารีอย่างเงี้ยเออก็จะเห็นว่าอ๋อตัวนี้เป็นอะไรครับ
อ่า นี่หัวหมูป่า
อ่าอันนี้เป็นของอเมริกาอ่าอเมริกา wild boar แล้วเราก็จะพอศึกษาว่าอ๋อหมูป่าอเมริกาเขี้ยวเขาจะไม่ใหญ่อ่าไม่เหมือนหมูป่าไทยเดี๋ยวนะผมมีไหมเนี่ยหมูป่าไทยเขี้ยวมันจะอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ๋อมันจะออกข้าง
อ่าเขี้ยวมันจะเหมือนในจันหนวดเขี้ยวมันมันก็จะมีสายพันธุ์ที่เราพอดูอ๋อแต่ละประเทศมันก็มีวิธีการที่มันแบบเติบโตแบบ
เขี้ยวสั้นกว่า
เขี้ยวสั้นกว่าใช่แต่ตัวใหญ่ของไทยก็จะเป็น
ตัวเล็กหน่อยเหลือโครงเล็กหน่อย
เรียกอย่าเรียกว่าไทยเลยเรียกเป็นแบบว่าในโซนเอเชียอะไรเงี้ยครับ
นี่อุลังอุตัง
น่ารักเชียว
ดูน้องนี่น่ารักเชียร์น้องตัวเนี้ยอันนี้น้องมาจากไหนอะ
เออ อันนี้ก็ เป็นอุรังอุตังบอร์เนียวครับผมก็น่าจะมาจากแบบว่าคนเลี้ยงเนี่ยแหละคือคืออันนี้เราก็ไม่รู้จริงๆว่าที่มาแต่ว่าช่างเขาก็เสนอมาว่ามีคนเลี้ยงแล้วเขาเสียชีวิตอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอามาทำแต่อันนี้ก็ขึ้นทะเบียนเหมือนกัน
อ่าฮะ แต่แต่ถ้ามุมคุณน่ะถ้ามุมคุณอยากอยากจะให้ให้ความคิดเห็นหรือการเปลี่ยนมุมมองของของคนที่แบบว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นการแบบทรมานสัตว์หรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยถ้ามุมคุณน่ะคุณจะใช้เหตุผลว่าอะไร
ครับ ครับ อืม ครับ จะใช้เหตุผลว่าอะไรผมมองเป็นเหมือนแบบสมมติถ้าเกิดเราตายไปอย่างเงี้ยสมมติสมมติผมตายไปอย่างเงี้ยถ้า เอาผมไปให้นักศึกษาแพทย์วิจัยตรวจสอบอะไรเงี้ยคือมันจะมองว่าน่าสงสารหรือเปล่า
อืม อืม
เออกับการที่เราไปทำพิธีธรรมดาผมว่ามันเป็นแค่ความรู้สึกแต่ว่าถ้าเกิดเราไปให้เป็นอาจารย์ใหญ่เขาศึกษามันได้ประโยชน์มากกว่า
อืม อืมอืม
เออเราเรามองเป็นในแง่มุมนั้นมากกว่าคือร่างกายคือสสารถ้ามันวันหนึ่งมันไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วก็เอามาทำประโยชน์ให้มันให้มันมีอะไรดีกว่าที่เอาไปให้ย่อยสลายไปเนี่ยครับผมสมมติว่าสัตว์ตัวหนึ่งตายไปเอาไปฝังมันก็หายไปไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดสัตว์ตัวหนึ่งตายไปเอามาทำสตัฟฟ์เจ้าของก็ยังได้เงินค่าซื้อซากเอาไปทำบุญหรือไปทำรายได้คนทำสตัฟฟ์ก็เกิดรายได้เกิดอาชีพใช่ไหมครับเราไปจ้างเขาแล้วพอได้ของมาสมมติถ้าเกิดมันมีการที่คนอยากได้มาซื้อไปมันก็เกิดการวงวงจรทางธุรกิจผมว่ามันเกิดประโยชน์ก็ก็ก็ดีกว่าที่เอาซากไปทิ้งผมว่าในในมุมเรานะ
อืมอืม อืม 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 อืมอืม เนาะมันแล้วแต่ต่างคนต่างมุมจริงๆนะแต่
ใช่
หลักสำคัญที่สุดคือไม่ผิดกฎหมาย
ครับ
อันนี้คือสำคัญที่สุดเลยเพราะว่าถ้าอะไรที่มันผิดกฎหมายเราก็ไม่ควรจะไปทำถูกไหมล่ะ
ใช่ ใช่ใช่
แต่เผอิญว่าอันนี้ทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองนี่นกตัวนี้นกตัวนี้คือหายากมากนะเว้ยหิน
ครับ ใช่คือคือต้องแยกก่อนคือคนไทยบางทีใช่เหมือนนกเงือกคือนกเงือกนี่คือเรียบร้อยเลยนะ
เหมือนนกเงือกป้าตัวเนี้ย ไม่ได้เลยนะ
เกมเลย
เกมเลยนะงกนกเงือกนี่ไม่ได้เลยนะ
เกมเลยใช่คือบางทีคนไทยไม่ไม่ได้ศึกษาเห็นให้ปากหงอนๆเนี่ยนกเงือกหมดแต่แต่พวกนี้เป็น
แต่ไม่ใช่
toucan พวกนี้เลี้ยงได้ครับ toucan ก็จะเป็นนกทางอเมริกาใต้พวกนี้ก็จะ
เอ้ยเราจะเห็นพวกแถวแถวนู้นเยอะ
การ์ตูนพี่เคยดูป่ะโอลาลีลาโอลาโอลาเฮ้ยเหมือน
เออใช่ใช่เออเออ
เหมือน
บอยภิษณุนี้เป็นได้หลายอย่าง
เป็นได้สัตว์ทุกตัว
สัตว์ทุกตัว
เว้นตัวเอง ตัวนี้เท่าไหร่หิน
ก็ประมาณ สามหมื่น กว่าอันนี้คือราคาสตาร์ทนะครับแต่ถ้าราคามีชีวิต toucan ตัวนี้ที่เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น
เป็นแสนป่ะ
red bill ประมาณแสนห้า red bill คือปากแดงใช่มันจะเป็นมันจะเป็นสายพันธุ์ที่แบบอีกเลเวลหนึ่งอ่า toucan ปกติจะเป็นปากเหลืองๆน่าจะเคยเห็นในการ์ตูนอ่ะจะเป็นปากเหลืองตัวตัวที่เป็นกระดูกตัวนั้น
อ๋อ อ่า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  อันนี้อันนี้ปากเหลืองนี่มา paint paint สีเองใช่ป่ะ
ใส่สีเพิ่มขึ้นนิดนึง
แต่อันนี้สีเขาเองปกติก็เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ถ้าถ้าไม่ paint มันจะเป็นอย่างนี้พี่นี่คือธรรมชาติมันจะมีใช่เขาก็จะกัดนู่นกัดนี่โซนของเขาอะไรเงี้ยมันก็จะมีร่องรอยอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ได้ทำอะไรแต่อย่างงู้นเราก็สามารถบางอีแล้วก็ศิลปินก็ก็
อ๋อเหรอ อ่าอ่าอ่า อ่า
paint เพิ่มให้มันเป็นงานเนียบๆก็ได้อะไรเงี้ยครับก็แล้วแต่
อ่า มาเรามาโซนนี้บ้างดีกว่าโซนนี้คือเป็น
แอฟริกัน
อันนี้เป็นแถบเป็นแถบแอฟริกาทั้งหมด
ใช่ครับเอ่อคือคือสัตว์เท้ากีบมีเขาพวกนี้มันจะทั้งหมดมันจะเรียกว่าแอนทิโลปคือเมื่อก่อนถ้าเราไม่รู้ครับเราก็จะมองว่ามันคือคือแอนทิโลปทั้งหมดพอเราเริ่มศึกษาเริ่มอะไรที่มันรู้สึกว่าแบบเออเรารู้มากขึ้นเงี้ยครับเราก็จะเฮ้ยคูดูอ่าเขาเขาบิดบิดอย่างนั้นอ่ะคูดูอันนี้เป็น bushbuck อะไรครับอันนี้เป็นเอ่อ blesbok เนี่ยมันจะแบบมีชื่อของเขาอะไรเงี้ย
เออไม่เคยได้ยินสักอันเลยที่พูดมาเนี่ยเบ็ดปักเบ็ดปกอะไรก็ไม่รู้อะ
อันนี้เป็น oryx อย่างเงี้ยฮะคือคือถ้าเกิดเราดูลึกๆกับแอนทิโลปมันจะมีมันประมาณสามสิบสายพันธุ์เขาแต่ละชนิดมันจะมีเอกลักษณ์ของมันไม่เหมือนกันอ่าอย่างเงี้ยครับคนป่าสมัยก่อนแอฟริกาเอามาทำเป็นอาวุธเป็นดาบเป็นอะไรเงี้ย
อ่า เขาเขาใช่ไหมเพราะว่าเขาตรงเนาะ
ใช่เขาอันนี้ white face
อันนี้คุณก็มาทำขาเอง
ไม่ไม่อันนี้ช่างทำมาหมดเลยแต่ white face เนี่ยคือคืออันนี้ผมจะเล่าเล่าถึง
อืม
มีไหมมีเสียงไหม เฮ้ยทำเสียงนกฮูกได้ด้วย
เฮ้ยไม่ตายอ่ะ
บอยภิษณุ
เป็นได้ทุกอย่าง
เออผมนับถือจริงๆนับถือความสามารถในการแสดงของพี่จริงๆ
เออ ลูกกำลังจะโตก็ต้องแสดงอะไรให้ลูกเห็นบ้างลูกถึงจะสนใจเราไง
<laughs> อันเนี้ยอันเนี้ยเล่าความเศร้านิดนึงคือ white face พวกเนี้ยคือบางทีคนไทยมีเงินแต่ว่าเลี้ยงตามกระแสเราไม่ได้ศึกษาคือตัวเนี้ยมันดังช่วงนั้นมันดังเพราะว่าเคยดูไอ้นี่ไหม
อืม
How to ทิ้งอ่ะจะเป็นนกฮูกที่อยู่ในนั้นแล้วมันดูน่ารักมันเป็นนกฮูกญี่ปุ่นแล้วพอคนไปซื้อมาตัวนึงมันก็ห้าหกหมื่นไม่ได้ศึกษาครับพี่ว่าแบบเฮ้ยนกเนี้ยต้องปล่อยบินบ้างต้องฝึกเขาล่าบ้างเขากินเนื้อเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วพอเลี้ยงไม่เป็นเขาก็ตายเออพอเขาตายเสร็จปุ๊บก็เราก็ไปซื้อสร้างมาทำแต่อันเนี้ยก่อนที่จะเกิดเรื่องนั้นเราจะเลี้ยงอะไรเราน่าจะต้องแบบ
อืม ศึกษาให้มันดีก่อนเพราะว่ามันอย่าอย่าอย่าให้การเลี้ยงสัตว์เป็นเป็นแค่ความฮิตเลยอ่ะ
ศึกษามันให้ดีก่อน ใช่ คือพวกนี้มันถูกแปลงมาจากสัตว์ป่าเนาะนกฮูกพอมันมาเป็นแบบว่าสัตว์เลี้ยงเสร็จปุ๊บมันก็ต้องส่วนใหญ่แบบต้องกินหนอนเป็นๆต้องอะไรเงี้ยแล้วคนคนขี้เกียจไงก็ให้กินแต่อาหารเม็ดอาหารเม็ดเขาก็ไม่ไม่แข็งแรงตามที่มันควรจะเป็นอันนี้ตั้งใจป่ะฮะ
อืม อืม อืมเฮ้ย ตั้งใจให้ดูให้ใจหายให้
อ๋ออ๋อให้มี movement ให้มี movement
เออให้มันมีอันนี้นะอันนี้ฟ็อกซ์
อันนี้ Red Fox ครับตอนนี้พวกนี้มันเป็นแบบจากฟาร์มแล้วเป็นแบบเป็นสัตว์เศรษฐกิจแล้วมันก็เลยสมบูรณ์พี่ถ้าตัวธรรมชาติในป่ามันจะถูกกงถูกกัด
โอ้โหขนแม่งแบบยังสมบูรณ์มากม้าลายตัวนี้
อ่าม้าลายครับ
ปกติแล้วอ่ะหลายๆคนที่เห็นน่ะปกติที่เราไปเซาท์แอปใช่ป่ะมันก็จะมีขายเว้ยเป็นเหมือนหนังม้าลายขายเป็นแผ่น
ครับ ซื้อกลับบ้านได้เลย
เออซึ่งไม่แพงด้วยนะเว้ยใช่ไหมส่วนใหญ่เขาจะเอาไปทำแบบนั้นแต่ทางนู้นมันเยอะอยู่แล้วม้าลายอ่ะมันก็มีการตายเกิดขึ้นถูกล่าถูกตายตายเพราะว่าไม่มีอาหารหรือว่าหรือว่าแก่ตายกันไปแต่อันนี้คือสตาร์ฟมาทั้งตัว
เออซื้อกลับบ้านได้เลยใช่ มันเยอะอยู่แล้ว เป็นปกติ ใช่ ใช่คือสตัฟฟ์ทั้งตัวครับ
อ่ะมาที่ห้องนี้อันนี้ก็เป็นตัวนี้คืออะไรเหมือนตัวมูสป่ะ
อ่า ใช่เป็นมูสฮะอ่าเป็นเป็นใช่
แถวสแกนสแกนดิเนเวียนนะครับผมมูสตัวนี้และหัวกะโหลกด้วยไหมครับ
ใช่เป็นมูส ใช่กะโหลกด้วย
นี่หมูป่า
ครับ
หมูป่าพัน
เอ่อหมูป่าจริงๆอ่ะมันเป็นลูกหมูป่าตัวนี้มันเป็นหมูเขาเรียกอะไรนะทำขึ้นมาให้มันเป็นเหมือนงานอาร์ตคือเขาถูกกัดแล้วก็ขนเขาเสีย
อืม โอเค
เราก็เอาขนเทียมใส่เข้าไปซ่อมบางส่วนแล้วก็เลยย้อมเป็นสีดำปกติมันจะเป็นสีน้ำตาลอ่าก็ย้อมเป็นสีดำให้หมดแล้วก็ใส่โค้งใส่เขี้ยวไปอะไรครับก็เป็นงานตกแต่งได้
อ๋อ อ๋อ อืม อันนี้ไอ้นี่เม่นเม่นเม่น
ใช่อันนี้เบ้น
เราส่วนใหญ่แล้วเมื่อก่อนเราจะเห็นว่าเป็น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 ขนเม่นตัวนี้ตัวนี้ก็ทั้งตัวเหมือนกันเนาะ
อันนี้ ใช่ทั้งตัวอันนี้ก็ได้ได้มาจากเหมือนสวนสัตว์เขาขายให้อะไรเงี้ยครับ
อ่าตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้ก็ประมาณห้าหมื่นบวกลบประมาณนะครับต้องต้องบอกว่าค่าแรงมันแพงนะพี่คือนึกถึงสภาพช่างที่ทำอะไรเงี้ยมันไม่ได้ง่ายเลย
เข้าใจราคามันก็เลยแบบ
ใช่คือคือส่วนใหญ่ค่าแรงแพงอืมเดี๋ยวนี้ค่าแรงแพงกว่าค่าซากด้วยอะไรเงี้ย
งั้นแสดงว่างานกระดูกเนี่ยถูกกว่างานสตาฟ
ถูกกว่าถูกกว่าคือถ้าเทียบว่างานสตาฟผมว่าในประเทศไทยอ่ะมีคนทำสวยๆได้ไม่เกินสิบคน
มันคืองานแบบต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรอะ
มันไม่มีสอน
ความสามารถเฉพาะตัวเหมือนกันนะ
ใช่คือสมมติว่าช่างอ่ะส่วนใหญ่ที่ที่เป็นทั้งหมดที่เรารู้จักคือเขาจะเรียนจาก YouTube จากอะไรมันไม่มีสถาบันนะฮะ
อ่า อ่าอ่าเข้าใจ
คือเราอยากจะทำเราจะไปเรียนที่ไหน
มันต้องใช้เรื่องของเทคนิคเรื่องระยะเวลาประสบการณ์
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพอทำอ่ะมันมันมันแทบจะเป็นอาชีพไม่ได้เลยเพราะว่าคนบ้านเราไม่ได้จ้างเยอะขนาดนั้น
อืมอืมอืม
อืมก็ต้องเป็น hobby ก็มีงานประจำอย่างอื่นทำไปใช่
อืม อดิเรกไปเออคือทั้งหมดมันก็ range มันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่แบบถูกๆสุดเลยในในแกลเลอรี่คุณ
จริงๆมันก็เริ่มตั้งแต่แบบว่าหลักพันเลยครับไป
ยันไปสามแสนกว่า
ไปเออใช่มันก็
ถึงชีต้า
มันก็อยู่ที่ความหายากหาง่าย
เฮ้ยเจ๋งอ่ะเจ๋งมากเลย โหวันนี้รู้สึกแบบเปิดโลกนะเราได้เห็นอะไรใหม่ๆเหมือนที่เราแบบเห็นปกติเราจะเห็นแต่ museum ตาม museum ต่างๆที่เขาสตาฟไว้และมีโอกาสได้ให้คนไปศึกษาแต่ครั้งนี้มันแบบมันมาอยู่ใกล้ตามากอ่ะแถมได้สัมผัสอีกอ่ะต้องขอบคุณหินมากเลยนะ
ครับ โอ้ยเฮียจริงจริงๆต้องบอกว่าอันเนี้ยให้ให้เฮียเข้ามาดูคนเดียวเลยนะ
จริงป่ะ
เพราะว่ามัน
ต้องขอบคุณหินมากเลยนะ
เฮ้ย เอาใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพราะว่ามันมีความสุ่มเสี่ยงในที่ในที่เราคุยกันว่ามันแบบมันจะดราม่าไหมมันจะไอเรื่องกฎหมายอะผมเข้าใจว่าเราเราเราปลอดภัยแล้วเออเราปลอดภัยแล้วเราไม่ได้อะไร
อืม อืม เราทำถูกกฎหมายหมดแล้วอืมแต่เรื่องของความ sensitive ของคน
ใช่ไอ้เรื่องเนี้ยคือมันก็แบบว่ากลัวคนจะมองแบบเฮ้ยยังไงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดมีแล้วเออก็ลองแบ่งปันให้ดูเนี่ยครับผมว่ามันก็เป็นอีก
อืม
hobby หนึ่งซึ่งมันก็ถ้ามองถ้ามองในเรื่องในมองที่มุมเราไม่ได้ไปทำใครเดือดร้อนเนี่ยผมว่ามันก็มีแต่แต่สิ่งที่มันดีๆเกิดขึ้นนะคือเราพยายามใช้ทุกอย่างที่มันเหมือนจะหมดประโยชน์แล้วทำให้มันเกิดประโยชน์เกิดการจ้างงานนี่ต้องพูดดีเข้าตัวไว้ก่อน
อืม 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 อ่าไม่ไม่ไม่ขอบคุณหินมากเป็นอีกหนึ่งคลิปที่มีความสุขมากได้มาเปิดโลกเปิดหูเปิดตาสิ่งที่แบบว่าเราไม่ค่อยได้สัมผัสเท่าไหร่นะเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวรอให้เขาทำโรงแรมแมวเสร็จก่อนจะมาดูโรงแรมแมวเขาฝาก
เออ ครับ ขอบคุณพี่มากครับผม อ่า
ไอ จี ที่นี่หน่อย
โอเคฝากฝากแค่ ไอ จี ก็พอเนาะ Taxidermy House นะครับแค่นี้พอนะ ไอ จีเบาๆพอเพราะว่าผมว่าของแบบนี้คนชอบก็จะหลงไหลเลยแหละ
Taxidermy House โอเคอ่ะคุณผู้ชมครับขอบคุณมากเลยนะฮะที่ติดตามคลิปนี้นะฮะผมว่าน่าจะได้เปิดหูเปิดตากันพอสมควรเลยนะฮะมองต่างมุมเนาะแต่ก็อย่าพยายามเป็นดราม่าการลองฟังเหตุผลของแต่ละฝ่ายดูเขาเขารู้สึกยังไงอะไรยังไงอย่าไปสร้าง
ครับผม ครับ อืม ครับ
toxic ให้กับชีวิตเลย
อ่า อ่า
นะวันนี้ขอบคุณหินนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณชาว
ขอบคุณครับขอบคุณเฮีย
YouTube Bradboy ด้วยนะฮะ Facebook นะครับอย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับโอเคครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันเรียกเธอที่รักมันไม่อยู่รักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆ